ท่อนโซโล่ท่อนฮุกนะครับเพลงอะไรก็ยอมของ Loso นะครับเห็นหลายคนเนี่ยน่าจะสอนพวกท่อนโซโล่ท่อนกลางไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะฉีกมาสอนเมโลดี้ท่อนฮุกแล้วกันผมเคยเล่น cover ไว้นะครับมามาดูกันใกล้ๆนะที่ผมเล่นนะครับผมจะเล่นสองตำแหน่งนะคือมีทั้งเสียงต่ำ แล้วก็เสียงสูง อ่าก็ลองดูช้าๆนะครับไม่ยากนะครับค่อยๆเล่นนะ อ่าซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะใส่พวกลูกเล่นสำเนียงการสไลด์สายการ อะไรพวกนี้นะครับ hammer on pull off อ่ามีการสไลด์ถอยนะครับแล้วก็มีการ pull off อย่างเงี้ย อ่ามันจะมีการแบบสไลด์อย่างเงี้ย อ่านะครับอ่าท่อนจบเมื่อกี้อีกทีนะ อ่าประมาณนี้ครับทีนี้ถ้าเป็นเสียงสูงนะครับอ่าเดี๋ยวผมลดโทนนิดนึงนะ ก็จะมาตำแหน่งเดียวกันครับหรือว่าถ้าใครจะทานมาตรงนี้ก็ได้ อ่าต่อนะ อ่าประมาณนี้ครับหรือว่าตรงนี้ก็ได้ อ่าเราสามารถเลือกตำแหน่งเล่นได้ครับเผื่อบางคนอยากจะนำไปเล่นกับกีตาร์โปร่งอะไรประมาณนี้แล้วไปเฟดลึกๆลำบากเงี้ย เราก็มา อ่าตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะยังไงลองฝึกซ้อมดูนะครับสำหรับอะไรก็ยอมในท่อนฮุกนะก็สามารถดีไซน์โน้ตตามที่ตัวเองถนัดก็ได้นะครับไม่ต้องเล่นตามผมหมดก็ได้อาจจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองดีไซน์สดๆนะดูว่าท่อนไหนดีไซน์ได้บ้าง อันนี้อาจจะ add โน้ตเพิ่มอะไรเงี้ยให้เป็นสีสันเป็นสำเนียงก็ได้ อ่าอย่างเงี้ย เนี่ยมีการเล่นสไลด์อย่างเงี้ย อ่าเป็นสำเนียงเข้า โน้ตเบิ้ลอย่างเงี้ย อ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับผมประมาณนี้ครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูสำหรับอะไรก็ยอม Loso ครับ